สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้ไกด์ dungeon บันทึกยุทธภพที่จะมีบอสทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 เป็น หอกตัวหอก บอสตัวนี้ไม่มีอะไรมาก แต่ว่า dungeon นี้เป็น dungeon ที่ค่อนข้าง ที่จะตึงนะครับ หลังจากที่มัน easy มาตลอด dungeon นี้จะตึงแล้ว เราต้องมีครบนะครับ ทั้ง tank damage แล้วก็ healer 3ตำแหน่งนี้นะ แล้วแต่ว่าจะเอาอะไรหลายกี่ตำแหน่ง แต่ผมคิดว่าแท้งตำแหน่งเดียวก็พอครับ เว้นบอสสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง สำหรับบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับตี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 อะไรไปเลยไม่ยากครับไม่ยากผมเชื่อว่าจะผ่านได้ ง่ายๆ ถ้าพลังของเราถึงของถึงนะครับ แล้วก็มีทีมที่ครบและพร้อม บอสตัวที่ 2 เป็นขี้เมาครับ ขี้เมาตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายครับแทงก็แทงไปตามปกติ แล้วก็เดี๋ยวจะมีของตกมานะครับ ถ้าเป็นระยะประชิดก็เก็บไอ้ขวดกำลังภายนอก ระยะไกลก็เก็บขวดกำลังภายในนะครับ เห็นว่ามีเรื่องของการเมาด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนเพราะว่า ผมเล่นตัวนี้เล่นแท้งไม่ต้องทำอะไรครับ ก็จับบอสอย่างเดียวตีบอสอย่างเดียวจนจบ ส่วนสมาชิกในทีมเหมือนเดิมครับ เราต้องมีครบเหมือน ที่เราเซตมาตั้งแต่ตอนแรกนะ
好茶当配好诗，古道南。好茶不怕晚，一饮方休。好茶当配好诗，君不见。好茶不怕晚，一饮方休。
บอสตัวที่ 3 ความยุ่งยากจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับตาม mechanic อย่างแรกก็คือถ้ามัน mark มันจะ mark คน 2 คนที่เป็นวงแดง แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันจะเกิดระเบิดรอบตัวของคนที่โดน mark คนที่โดน mark 2คนวิ่งออกห่างจากเพื่อนครับ เพื่อนจะยังตีบอสอยู่ตรงกลางแต่2คนนั้นจะต้องวิ่งออกห่างจากเพื่อน เอาระเบิดไปทิ้งไกลๆนะ อย่างที่ 2 มันจะเสกนกมา 2 แบบ นกไฟกับนกน้ำเรื่องอะไรเนี่ย ถ้ามันเสกมาปุ๊บรีบตีให้ตายครับ เพราะนกมันทำเราเจ็บ อย่างที่ 3 final นะครับ มันจะเสกน้ำแข็งมา 2 อันนะ2อัน แล้วมันก็จะปล่อยท่าที่มันจะโดนทั้งฉาก เราต้องไปหลบหลังเสาน้ำแข็งครับ ไม่งั้นเราจะตาย เว้นแต่สายแท้งที่เอา skill โล่มา ก็กดตั้งโล่ได้ครับ ในช่วงที่บอสปล่อยพลังนะ ในตอนที่หลอดแดงมันเต็มมันปล่อยพลังอ่ะถ้าเราตั้งโล่ไว้เราก็ไม่ตายครับแท้งรอด ถ้าใครไม่มี skill แบบแท้งก็เข้าไปหลบหลังเสาน้ำแข็งครับ ก็จะไม่มีอะไรละ
我连云寨中红巾断金之三兄弟，这一可知其真名？
星动雷霆，
这招你们接得住吗？精神，想还早得很。我连云寨中有黑白两狼，你可知其真名？
烈焰焚身。这招你能接得住吗？我连云寨中有一人号为九线神龙，你可知其真名？这招你能接得住吗？烈焰焚身。我连云寨中有一人号为九线神龙，你可知其真名？这招你能接得住吗？
เกมเปิดได้ 3 วันครับ ดาบคลั่งบอสตัวที่ 4 ตัวนี้ยากที่สุด การจะสู้กับมันตัวตัวก็ถือว่ายากแล้วนะครับ มันจะมี mechanic ที่ทิ้งดาบวนๆไว้ที่พื้นแล้วนอกนั้นก็จะเป็น หลบอย่าให้โดนการโจมตีเป็นพื้นสีแดงของมันก็จะง่ายขึ้น แต่ว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเราวิ่งหนีบอสไม่พ้น และเวลาผ่านไปเรื่อยๆบอสจะแรงขึ้นเรื่อยๆ วิธีผ่านบอสตัวนี้มี 2 วิธี วิธีแรกก็คือ รุมตีมันให้ตายเลยนะตั้งแต่แรกเนี่ยรุมเลยอะแล้วเอามันตายได้ก่อนที่มันจะ ตีเจ็บ อย่างที่ 2 เวลามี warp เกิดที่มุมหนึ่งอ่ะมันจะมี warp กลมๆอยู่ เป็น warp ที่พอเราเข้าไปข้างในปั๊บเราจะเข้าไปรักษาครับรักษา NPC ตัวหนึ่ง พอเรารักษาให้ NPC ตัวนี้เลือดเต็ม เราจะชนะใน stage นี้เลย ซึ่งผมแนะนำให้ใช้วิธีนั้นง่ายกว่า ทีนี้แล้วเราจะรับมือกับข้างนอกยังไง วิธีรับมือข้างนอกมี 2 แบบ แบบแรกก็คือเอาแท้งไว้ 1 คน เอา healer ไว้ 1 คน ให้แท้งเนี่ยรับมือกับให้แท้งรับมือกับบอส แล้วมี healer คอยช่วย sup เราก็จะสามารถยื้อบอสไว้ตรงนี้ แล้วให้ที่เหลือลงไปใน โลกเนี่ยโลกข้างในเนี่ยที่ผมเข้าไปเนี่ย แล้วทำให้ NPC นี้เลือดเต็มนะครับ แล้วข้างนอกก็จะรอด แต่ว่าวิธีนี้มันเปลืองคนเกินไป มันใช้ 1 แท้งกับ1 healer นะครับ แล้วทำให้คนที่ลงมาในโลกนี้มีแค่ 4 คน damage มันจะช้า ทีนี้ก็เลยมีวิธีใหม่นะ ก็คือทิ้งคนไว้ เล่นกับบอสแค่ 1 คน แต่ว่าให้เป็นสายทวนครับ สายหอกต้องหอกเท่านั้น เพราะว่า หอกเนี่ยมันจะมีท่าขี่ม้า แล้วมันขี่ม้าได้เรื่อยๆ แล้วบอสมาวิ่งตามม้าไม่ทัน มันก็จะบอสก็จะวิ่งไล่กวดม้าซึ่งมันกวดไม่ทันหรอกครับ เราก็วิ่งขี่ม้าวิ่งหนีไปเรื่อยๆ แล้ว เราก็จะได้แท้งเข้ามาในนี้ เอาแท้งเข้ามาในนี้ครับมันจะง่ายขึ้นเพราะว่า monster ในนี้มันตีเจ็บ ถ้ามีแท้งคอยช่วย ทุกคนจะเล่นได้ง่ายสบายมาก ให้แท้งเอา skill คำรามรวบมา แล้วก็เอาท่าปั่นมานะครับ ไม่ต้องเอาโล่มาสำหรับบอสตัวนี้ แล้วมันจะจบไวมาก นอกนั้นก็ไม่มีแล้วครับ เนี่ยเราก็เล่นอย่างเนี้ยพอ NPC เลือดเต็มเราก็ออกมาแล้วก็ชนะครับ
到了，等着我。
来见。
โอเค ก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับไกด์ดันเจียนบันทึกยุทธภพบอสทั้ง 4สำหรับคนที่จะหาใบลงดันเพิ่มเติมวนเอาของเนี่ย แนะนำให้วนเอาของจากบอสตัวที่ 1 กับ 4 นะครับ 1 กับ 4 ตัวที่ 2 ที่ 3 ไม่ต้อง งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ